พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast Brought to you by ดีน่ากาบานมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์ด้วยจมูกข้าวญี่ปุ่นให้สมองดีจำเก่งขึ้นได้อีก สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ File Not Found Podcast วันนี้คุณอยู่กับผมแฮม ธัชพลเช่นเคยครับเรามากันใน episode ที่ 83 แล้วนะครับพอเวลาพูดเลข 80 กว่าๆเนี่ยมันก็แอบตกใจเนาะเพื่อนๆแอบตกใจทุกทีเลยเพราะว่ามันก็ไกลจริงๆครับก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้สึกเบื่อกันหรือยังนะครับถ้าเบื่อหรือว่ารู้สึกว่าฟังมานานอยากจะพักนะครับหรือว่าอยากจะให้พี่แฮมพักร้อนนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาแจ้งกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะได้ capture หน้าจอครับไปบอกทีมงานว่าเนี่ยแฟนๆอยากให้พี่แฮมพักร้อนแล้วนะครับสัก 2-3 เดือนก็ยังดีนะครับแต่ถ้าเกิด ช่วงเวลาของ File Not Found ครับยังคงสร้างความสุขยังคงสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอะความรู้นะครับหรือว่าคติเตือนใจให้กับเพื่อนๆได้หรือว่าดึงเพื่อนๆออกจากเรื่องราวที่มันเลวร้ายได้จากสถานการณ์ปัจจุบัน และเนื้อหายังเป็นประโยชน์เนี่ยอันนี้ผมยินดีครับที่จะทำต่อไปโดยไม่ขอหยุดพักแม้ว่าอยากจะพักบ้างนะครับแต่ว่าเต็มใจครับเต็มใจที่จะทำให้ทุกคนจริงๆแต่ถ้าเหนื่อยอย่างไรครับผมก็ยังมีตัวช่วยดีๆนะครับหลายๆคนบอกพี่แฮมโยงเข้าไปขายของเก่งแน่นอนครับเพราะว่าเพื่อนของพี่แฮมน่ารักมากๆกับดีน่ากาบ้านะครับทั้ง2สูตรของเราเพราะว่าดีน่ากาบ้าเป็นนมถั่วเหลืองครับผสมจมูกข้าวญี่ปุ่นที่อุดมไปด้วยกาบ้าวิตามิน B12 โอเมก้า369นะครับมี2สูตรครับเพื่อนๆมีทั้งสูตรสีฟ้าครับที่เป็นน้ำตาลน้อยกับสูตรสีเขียวนะครับที่เป็นรสกลมกล่อมแบบ original หวานกำลังดีครับด้วยคุณประโยชน์เหล่านี้นะครับก็จะช่วยบำรุงสมองเพื่อนๆนะครับให้สดชื่นแจ่มใสได้ตลอดวันนะครับดังนั้นเวลาพี่แฮมเหนื่อยล้านะครับพี่แฮมก็สามารถที่จะมาดื่มดีน่ากาบ้าได้โดยที่ไม่ต้องขอพักร้อนนะครับก็ต้องขอบคุณดีน่ากาบ้านะครับเพื่อนๆอยากขอบคุณก็ไปแวะซื้ออุดหนุนกันได้เนาะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนได้ฟังมากๆครับโดยเฉพาะแฟนรายการ File Not Found ที่ตามกันมาตั้งแต่ episode ที่1เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ครับต้องบอกว่ามันมีกลิ่นอายของซีซั่นหนึ่งแบบเยอะมากๆครับดังนั้นก็เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมารำลึกความหลังกันนะครับแต่ว่าก่อนจะเล่าทุกครั้งครับก็ต้องเตือนว่า File Not Found ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกประเภทครับทุกเรื่องที่นำมาเล่าอยากให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการป้องกันตัวเองนะครับโดยถอดบทเรียนนะครับจากเรื่องที่มันเลวร้ายในอดีตเนี่ยไม่ให้เกิดกับเราครับแล้วก็คนที่เรารักส่วนตอนนี้ครับน้องๆอายุต่ำกว่า18ปีสามารถฟังได้ครับแล้วก็ไปชวนคุณพ่อคุณแม่ชวนเพื่อนๆมาฟังด้วยกันนะครับพี่แฮมจะดีใจมากๆเลยเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่อยากให้ฟังกันหลายๆคนครับ เรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นในเมืองเบอร์วูครับรัฐวอชิงตันสหรัฐอเมริกา เริ่มต้นต้องจาก ผู้หญิงคนหนึ่งครับอายุ 33 ปีเธอชื่อว่า Tanya Rider ครับโดยธัญญาเนี่ยอาศัยร่วมกับสามีของเธอครับที่ชื่อว่าคุณทอมไรเดอร์ทั้งคู่เนี่ยก็อยู่ในช่วงแบบกำลังสร้างครอบครัวเลยละครับพวกเขาเนี่ยอยากจะมีบ้านหลังใหม่เนาะก็คือแบบอยากสร้างบ้านหลังใหม่ที่แบบสะดวกสบายขึ้นใหญ่โตขึ้นนั่นทำให้ทั้งทอมแล้วก็ธัญญาเนี่ยสองสามีภรรยาเนี่ยต้องทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำเลยครับเพราะว่าเขาอยากได้เงินมาเยอะๆนะครับ ในช่วงกลางวันเนี่ยธัญญาจะทำงานเป็นพนักงานขายครับในร้านขายเสื้อผ้าแห่งหนึ่งแล้วก็เลิกงานเนี่ยเธอก็จะไปเป็นพนักงานที่Fred Meyer นะครับ Fred Meyer ก็คือจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะก็คือทำงาน2กะนั่นเองนะครับทำทั้งกลางวันกลางคืนเลยก็เรียกว่าวันๆหนึ่งเธอแทบจะไม่มีเวลาที่จะพักผ่อนเลยนะครับแต่นั่นก็เพื่อความฝันของเธอกับสามีนั่นเองที่อยากจะมีบ้านหลังใหม่นะครับ เรื่องราวดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับแล้วก็เป็นไปได้ด้วยดี แต่แล้วครับในวันที่20กันยายนปี2007เนี่ยช่วงเช้าราวๆ 9:30 นครับตอนนั้นมันเป็นเวลาที่ธัญญาเนี่ยปกติเนี่ยจะต้องขับรถครับกลับบ้านจากงานกะดึกเนาะก็เพราะว่าเขาเป็นพนักงานกะดึกใช่ไหมครับที่ผมเล่าให้ฟังที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเฟรชเมเยอร์นี่แหละเขาต้องรีบกลับมางีบหลับก่อนครับเพื่อที่จะไปทำงานต่อในช่วงกลางวันแต่ปรากฏว่าเช้าตรู่วันนั้นครับธัญญาไม่ได้กลับบ้านกับเพื่อนๆการไม่กลับบ้านของเธอในเช้าวันนั้นกลับไม่ได้ทำให้ทอมครับทอมก็คือสามีของเธอเนี่ยแปลกใจสักเท่าไหร่หรือจะให้พูดตรงๆก็คือทอมเองเนี่ยนั่นเพราะว่าทอมเองครับเขาต้องทำงานแบบทั้งวันทั้งคืนเหมือนกันครับทำงานทั้งกะเช้ากะกลางคืนเหมือนกับภรรยาเขาไม่มีผิดดังนั้นการที่จะได้เจอกันในบ้านเนี่ยหรือว่าสวนกันในบ้านแบบคนนึงกลับมาคนนึงออกไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่แบบปกติมากๆของสามีภรรยาคู่นี้ครับจนกระทั่งวันเสาร์ที่22กันยายนหรือว่าผ่านไปแล้ว2วันนะครับที่ธัญญาไม่ได้กลับบ้านเนี่ยทอมครับเขาเริ่มที่จะเอะใจครับว่าเฮ้ยเขาไม่เห็นหน้าธัญญาเลยนะคือต่อให้ทำงานแบบทั้งวันทั้งคืนทั้งคู่ใช่ไหมครับหรือว่าจะสวนทางกันบ้างเนี่ยแต่2วันเนี่ยสวนทางกันตลอดเลยมันเริ่มไม่ใช่ละมันเริ่มแปลกๆแล้วครับทอมก็เลยโทรศัพท์ไปหาเธอครับปรากฏว่าไม่มีคนรับสายเลยนะครับทอมก็เลยพยายามที่จะโทรหาเธอเรื่อยๆครับแล้วก็ยังไม่มีคนรับสายต่อไปอีกตอนนี้เป็นไงครับทอมเริ่มที่จะไม่สบายใจแล้วเนาะเขารู้ว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติกับภรรยาเขาแน่ๆทอมได้ติดต่อไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับในพื้นที่เพื่อแจ้งความเกี่ยวกับคนหายไปในราวๆ 7 โมงเช้าของวันนั้นเลยนะครับเขาพยายามขอให้ตำรวจเนี่ย ช่วยเช็คครับเกี่ยวกับรายงานอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นว่าเฮ้ยในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วง2วันนี้มีชื่อของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเป็นคุณธัญญาหรือเปล่าก็คือภรรยาของเขาเพราะว่าธัญญาเนี่ยเขาขับรถไปทำงานครับคุณทอมก็บอกลักษณะของรถของคุณธัญญาหมดเลยนะบอกว่าธัญญาเนี่ยขับรถ Honda ครับรุ่น Element ครับสีฟ้านะก็ช่วยเช็คให้หน่อยแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับรายงานกลับมาว่ามันไม่มีอุบัติเหตุนะครับของรถยนต์ลักษณะดังกล่าวรวมถึงไม่มีอุบัติเหตุที่เกิดมาในชื่อของคนที่ชื่อว่าธัญญาเลยสักคนเดียวนะครับ ด้วยเหตุผลนี้ครับทำให้ธัญญาเนี่ยก็ยังไม่เข้าข่ายที่ตำรวจจะมองว่าอยู่ในความเสี่ยงนะครับแถมตำรวจยังอ้างด้วยนะว่าธัญญาเนี่ยอายุต้อง33ปีแล้วนะก็คือโตเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละดังนั้นการที่เธอจะหายไปไหนต่อไหนไปทำธุระอะไรของเธอเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของเธอหรือเปล่าเธอไม่มีความจำเป็นจะต้องบอกทอมที่เป็นสามีนี่ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ตำรวจบอกกับคุณทอมเนาะคุณทอมก็พยายามบอกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยรู้จักภรรยาของเขาดีนะครับเธอไม่มีทางที่จะไม่รับโทรศัพท์ของเขานานๆโดยที่ไม่โทรกลับอย่างแน่นอนครับต่อมาครับราวๆ 11 โมงเนี่ยทอมได้พูดคุยโทรศัพท์กับหัวหน้างานของธัญญาครับที่เฟรชเมเยอร์นั่นเองเพื่อสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือว่ามันมีอะไรน่าสงสัยก่อนที่ธัญญาเนี่ยจะออกจากที่ทำงานกลับมาบ้านหรือเปล่าแต่ว่าหัวหน้างานก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับวันนั้นธัญญาแบบออกมาแบบปกติมากทุกอย่างดูเรียบร้อยครับตามปกติที่เธอเป็นทอมก็เลยพยายามโทรไปสถานีตำรวจนะครับอีกหลายต่อหลายครั้งอย่างไม่ย่อท้อเนาะเขาตื้อครับจนกว่าตำรวจเนี่ยจะยอมส่งกำลังคนออกตามหาภรรยาของเขาให้ได้ในที่สุดครับวันจันทร์ที่24กันยายนหรือว่า4วันแล้วนะครับเพื่อนๆ4วันหลังจากธัญญาเนี่ยหายตัวไปเนี่ยทอมก็โน้มน้าวตำรวจได้สำเร็จครับแต่มันก็ไม่ง่ายขนาดนั้นครับเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันง่ายใช่ไหมครับแต่ทางตำรวจเนี่ยยังไม่ส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตามหาธัญญาโดยทันทีครับแต่พวกเขาเนี่ยกลับตั้งข้อสงสัยที่ตัวทอมสามีมากกว่าครับตำรวจเนี่ยพุ่งเป้ามาที่เขาในฐานะผู้ต้องสงสัยก่อนเลยซึ่งเอาจริงๆทอมเนี่ยเขายินยอมทุกอย่างเลยนะครับให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบอะไรเขาก็ได้เขาอนุญาตให้มีการค้นบ้านได้โดยไม่ต้องมีหมายค้นเลยนะยินดีที่จะเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ คืออารมณ์แบบเฮ้ยอยากได้อะไรบอกมาเหอะยอมหมดเลยขออย่างเดียวขอให้ช่วยส่งเจ้าหน้าที่ไปตามหาภรรยาของเขาสักทีทอมนะครับเร่งรัดทุกอย่างครับในการทำให้ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ให้ได้เพราะว่าเขาคิดว่ายิ่งเขาพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยได้เร็วเท่าไหร่เนี่ยการช่วยเหลือภรรยาของเขาก็ยิ่งจะเกิดขึ้นได้เร็วเท่านั้นครับ นอกจากทางตำรวจจะทำการสืบสวนทอมแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้โฟกัสไปที่ธนาคารนะครับของธัญญาอีกด้วยตำรวจเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้ครับที่ทอมเนี่ยจะวางแผนฆ่าภรรยาของเขาเพื่อต้องการทรัพย์สินไว้แต่เพียงผู้เดียวจึงมีการขอไปยังธนาคารของธัญญาเพื่อดูการเคลื่อนไหวทางบัญชีในบัญชีของเธอครับว่าเฮ้ยมันมีเงินเข้าเงินออกบ้างไหม ธัญญาครับมีเงินอยู่ในบัญชีราวๆ 64,000 US ดอลลาร์นะครับหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็2ล้านกว่าบาทนะเพื่อนๆก็พบว่าเฮ้ยเงินมันนอนนิ่งสนิทเลยครับมันไม่มีอะไรผิดปกติเลยเงินนั้นไม่ได้ถูกนำออกไปไหนหรือว่าไม่มีอะไรผิดปกติก่อนหน้านั้นด้วยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับยังติดต่อไปยังหัวหน้างานของธัญญาที่ Fresh Mayer เพื่อสอบถามนะครับว่าเฮ้ยคนสุดท้ายที่เห็นธัญญาเนี่ยเป็นใครแล้วธัญญาตอนนั้นเป็นยังไงนะครับคนสุดท้ายที่เห็นธัญญาเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานของเธอเองซึ่งเขาก็เห็นเธอนะครับขับรถไปรูปแบบเดียวกับที่ทอมบอกนี่แหละซึ่งก็ทุกอย่างปกติครับไม่ได้มีอะไรน่าสงสัยโดยธัญญาครับก็ขับรถออกไปราว 9:30 นในวันพฤหัสที่ 20 กันยายนนั่นเองครับ การสืบสวนครับยังคงดำเนินต่อไปโดยตำรวจก็ยังมุ่งเน้นไปที่ตัวทอมมากที่สุดนะครับพวกเขายังสงสัยแล้วก็พยายามที่จะหาหลักฐานแล้วก็พยานในการจับผิดทอมให้ได้นะครับ แต่ไม่ว่าอย่างไรเนี่ยเพื่อนๆมันก็ยังไม่มีอะไรเลยนะที่ชี้ไปที่ตัวทอมได้ทอมก็พยายามที่จะโน้มน้าวตำรวจครับบอกว่าเฮ้ยเลิกสงสัยในตัวเขาสักทีเนี่ยเขาพิสูจน์ตัวเองเขาพิสูจทุกอย่างแล้วนะช่วยออกตามหาภรรยาของเขาได้แล้วนี่คือสิ่งที่ทอมพยายามบอกกับตำรวจนะครับ เขาเนี่ยยังไม่พอนะครับไม่ใช่แค่โน้มน้าวตำรวจนะครับเพื่อนๆเขายังได้มีการตั้งเงินรางวัลสูงถึง 250,000 ดอลลาร์ครับเพื่อนๆหรือว่าราวๆ8ล้านบาทเนี่ยให้แก่คนที่แจ้งเบาะแสหรือว่า คนที่สามารถตามหาภรรยาเขาเจอได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆลองจินตนาการดูเนาะคนกำลังเขาเรียกอะไรเก็บหอมรอมริบใช่ไหมครับกำลังทำงานอย่างหามรุ่งหามค่ำนี่อาจจะเป็นเงินทั้งหมดครับอาจจะเป็นเงินเก็บของเขาทั้งหมดเพื่อแลกเปลี่ยนกับภรรยาของเขากับการได้เจอภรรยาของเขาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าคนที่เขารักอีกแล้วครับ จนกระทั่งผ่านไปถึงวันที่27กันยายนหรือราวๆ8วันครับดูเหมือนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะหายสงสัยในตัวทอมแล้วก็มุ่งประเด็นไปที่การหายตัวของธัญญาจริงๆเวลาผ่านไปครับจน 9 โมงเช้าพวกเขาได้ติดต่อไปยังบริษัทผู้ให้บริการมือถือของธัญญาซึ่งเธอนะครับใช้บริษัท Verizon ครับเพื่อที่จะได้สืบดูว่าสัญญาณมือถือของเธอเนี่ยมีเส้นทางไหนไปอย่างไรบ้างเวลาประมาณ 10:15 น.นะครับหรือว่าชั่วโมงกว่าๆเนี่ย Verizon เนี่ยบริษัทนี้ก็ได้แจ้งกลับมาครับว่าพบสัญญาณโทรศัพท์ของธัญญาล่าสุดเนี่ยถูกส่งบริเวณหอคอยหมายเลข 180 โดยโทรศัพท์ของเธอนะครับอยู่ในรัศมีจากหอคอยเนี่ยอยู่ที่ 3-5 ไมล์ไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของหอคอยครับ และมันก็ได้ผลจริงๆครับเพื่อนๆราวๆเที่ยงครึ่งของวันนั้นพวกเขาได้เส้นทางของสัญญาณมือถือครับที่ธัญญาใช้อยู่เนาะแล้วก็พบจุดสุดท้ายที่สัญญาณเนี่ยมันดับไปครับตอนที่ตำรวจครับส่งกำลังพลออกไปตรงนั้นไปยังจุดดังกล่าวที่พวกเขาเจอสัญญาณ และในที่สุดครับเวลาบ่าย 2:14 นาทีพวกเขาก็พบรถของธัญญาจริงๆครับรถของเธอครับแฉลบออกไปนอกถนนแล้วก็พุ่งไปตกอยู่ในร่องข้างทางที่มีความลึกนะครับถึง20ฟุตหรือว่าราวๆ6เมตรครับแต่มันเหมือนปาฏิหาริย์ครับเพื่อนๆในตอนนั้นธัญญายังมีลมหายใจเจ้าหน้าที่ที่เจอนะครับตะโกนลั่นเลยว่าเฮ้ยเธอยังไม่ตายเธอยังมีลมหายใจเธอยังหายใจอยู่ทีมช่วยเหลือครับได้ใช้เครื่องมือตัดหลังคารถของธัญญาครับเพื่อนำร่างของเธอเนี่ยออกมาแล้วก็นำไปส่งโรงพยาบาลด้วยเฮลิคอปเตอร์อย่างเร่งด่วน ธัญญามาถึงโรงพยาบาลในสภาพที่เรียกว่าโคม่านะครับไตของเธอเนี่ยกำลังจะวายกระดูกไหปลาร้านะครับด้านซ้ายหักเป็น2ท่อนเลยครับกระดูกไหล่ซ้ายของเธอหลุดกระดูกซี่โครงแล้วก็กระดูกสันหลังเนี่ยร้าวหลายแห่ง ขาซ้ายครับได้รับบาดเจ็บที่สุดนะครับสาหัสมากๆจนแพทย์เนี่ย ลังเลอยู่ครับว่าอาจจะต้องตัดทิ้งหรือเปล่าแต่สุดท้ายโชคดีครับที่พวกเขาสามารถจะรักษาขาซ้ายของเธอจนหายได้นะครับเจ้าหน้าที่ได้โทรมาแจ้งทอมผู้เป็นสามีถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นข่าวดีที่สุดของทอมครับมันแบบทอมฟังแล้วเขา ดีใจมากๆเขาทิ้งทุกอย่างเลยครับเพื่อที่จะรีบไปหาธัญญาที่โรงพยาบาลทันที ธัญญาเข้ารับการผ่าตัดหลายต่อหลายครั้งครับและเมื่อเธอฟื้นขึ้นมาสิ่งแรกที่เธอเห็นกับเพื่อนๆก็คือใบหน้าของทอมสามีของเธอที่คอยอยู่เคียงข้างมาตลอดนั่นเอง ธัญญาติดอยู่ในรถราวๆ8วันนะครับโดยไม่ได้รับน้ำและอาหารเลยแม้แต่น้อยแต่เธอก็ยังรอดครับเธอรอดชีวิตมาได้อย่างน่าปาฏิหาริย์และมันเหลือเชื่อมากๆจริงๆภายหลังครับธัญญาก็อาการดีขึ้นเธอก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังนะครับว่าในวันนั้นเนี่ย ตอนที่เธอกำลังขับรถกลับบ้านครับเธอรู้สึกแบบเหนื่อยมากๆจากการทำงานหนักทำให้จู่ๆเนี่ยเธอรู้สึกแบบเหมือนหลับในครับเพื่อนๆมันสติหลุดวูบไปดื้อๆเลยแล้วภาพมันก็ตัดไปเลยครับเธอได้สติกลับมาอีกทีหนึ่งเธอก็พบว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาพแปลกๆเธอหลุดออกจากเบาะที่นั่งคนขับครับและตัวของเธอเนี่ยไปติดอยู่กับพวงมาลัย เข็มขัดนิรภัยที่คาดไว้เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่บาดลึกเข้าไปในทรวงอกของเธอเพราะว่าถูกกระชากอย่างรุนแรงครับเธอรู้สึกแบบเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูกและในทุกครั้งนะครับที่เธอเนี่ยขยับร่างกายเนี่ยเธอจะเจ็บปวดทรมานมากๆโดยเฉพาะไหล่ด้านซ้ายของเธอเนี่ยเธอรู้เลยครับว่ามันเหมือนกระดูกเนี่ยหลุดออกไปเธอบอกว่าเธอมองก็รู้แล้วครับว่าไหล่ของเธอเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสภาพที่แบบไหล่มนุษย์ควรจะอยู่แบบปกติอะแต่เธอมองไปเธอรู้เลยว่าไหล่อะมันหลุดไปแล้วครับมันแบบผิดรูปมากๆเธอปวดบริเวณซี่โครงมากครับแล้วเธอก็รู้ตัวแล้วว่ามันน่าจะหักหลายซี่เลยขาซ้ายครับจุดที่หมอเกือบจะตัดทิ้งครับเพื่อนๆเธอบอกว่ามันเหมือนไปติดอยู่ระหว่างที่นั่งกับแผงหน้าปัดซึ่งตอนนั้นเธอบอกว่าเธอไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกของขาซ้ายได้แล้วนะครับ ไม่นานนักครับเธอเห็นสภาพเธอแบบนั้นเธอร้องไห้ร้องไห้จนหมดสติครับคาพวงมาลัยไปเลยรู้ตัวอีกทีเนี่ย เธอก็รู้สึกเหมือนมีแสงสว่างมันวาบขึ้นมากับเพื่อนๆซึ่งเธอมองไปเนี่ยมันก็คือหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเธอนั่นเองซึ่งมันแสดงชื่อขึ้นมานั่นก็คือทอมนะครับสามีของเธอเนี่ยพยายามที่จะโทรเข้ามาหลายครั้งมากๆธัญญาเองพยายามเอื้อมมือครับไปรับโทรศัพท์ แต่มันไกลมากครับมันไกลเกินกว่าที่เธอเนี่ยจะเอื้อมถึงเธอกรีดร้องครับเธอร้องรั่นรถเลย โดยเธอเนี่ยอาจจะลืมไปว่าการตะโกนครับต่อให้มันตะโกนสุดเสียงแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะใช้เสียงรับโทรศัพท์ได้นะครับ หัวใจเธอก็แทบจะแตกสลายทุกครั้งเลยเมื่อเห็นแสงไฟจากโทรศัพท์เนี่ยมันดับลงต่อหน้าต่อตาครับเธอรู้สึกกลัวเป็นอย่างมากเธอไม่รู้เลยครับว่าเธอจะต้องอยู่ตรงนั้นอีกนานแค่ไหนเธอได้แต่ภาวนาให้ทอมสามีของเธอเนี่ยรู้ว่าเธอหายไปไหนและออกตามหาจนเจอเธอให้ได้ ตอนนั้นเธอไม่รู้ครับว่ารถของเธอเนี่ยไปตกอยู่ตรงไหนเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารถของเธอเนี่ยตกอยู่ข้างทางเธอก็เลยหวังในใจครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันไปตกในที่ที่มันไม่ลึกมากเนี่ยเดี๋ยวมันมีรถผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ต้องเห็นเธอบ้างต้องไปแจ้งตำรวจบ้างใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นครับความจริงเธอไม่ได้โชคดีแบบนั้นเพราะรถของเธอมันดันไถลเข้าพุ่มแบล็คเบอรี่ครับซึ่งมันหนาแน่นมากๆและไอ้พุ่มแบล็คเบอรี่เนี่ยมันดันห่อรถของเธอครับห่อไว้ซะมองไม่เห็นเลย ธัญญาครับหมดสติไปแล้วแล้วก็ตื่นขึ้นมาสลับอย่างเงี้ยครับหมดสติแล้วก็ตื่นหมดสติแล้วก็ตื่นหลายต่อหลายครั้ง เธอภาวนาครับขอให้นี่เป็นเพียงฝันร้ายและสักครั้งหนึ่งที่เธอตื่นขึ้นมาเนี่ยขอให้เธอได้เห็นหน้าทอมผู้เป็นสามีสักทีเถอะเธอรู้สึกหิวครับกระหายน้ำเป็นอย่างมากเธอผ่านมาแต่ละวันโดยไม่มีอาหารและน้ำเลยนะครับภายในรถนี่ต้องบอกว่ามันเต็มไปด้วยกลิ่นของเลือดครับกลิ่นเหงื่อกลิ่นอาเจียนแล้วก็ปัสสาวะของตัวเธอเอง ธัญญาเธอบอกว่าเธอเห็นภาพหลอนด้วยนะครับเธอแบบ รู้สึกว่าแบบเธอเริ่มคิดเพ้อไปเองแล้วว่าเธอเนี่ยได้โทรศัพท์คุยกับสายด่วนฉุกเฉินเธอยังบอกอีกว่าเธอรู้สึกเหมือนเธอเนี่ยได้คุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะและเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็หัวเราะเยาะใส่เธอบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยคิดมากไปเองนอกจากนี้ครับเธอยังได้หลอนนะครับภาพหลอนของเธอเนี่ยเธอยังได้เห็นเจ้าเลดี้ด้วยเจ้าเลดี้คือใครเจ้าเลดี้ก็คือน้องหมานะครับหรือว่าสุนัขตัวน้อยของเธอที่เพิ่งตายไปนะครับเมื่อหลายปีก่อนกำลังจ้องมองมาที่เธอจ้องมามองมาที่รถของเธออยู่ตลอด สิ่งที่ทำให้เธอทรมานไม่แพ้ความเจ็บปวดของร่างกายก็คือทุกช่วงเวลาที่โทรศัพท์มันโทรเข้ามาครับ มันโทรมาหลายต่อหลายครั้งเธอรู้สึกว่ามันอยู่แค่เอื้อมเองแต่เธอเอื้อมยังไงก็เอื้อมไม่ถึงครับแล้วเธอก็ต้องยอมแพ้ไปทุกครั้งเพราะว่าเธอเจ็บปวดมากครับทุกๆครั้งที่ขยับตัวมันเหมือนความหวังอะครับเพื่อนๆที่มันอยู่แค่เอื้อมเนี่ยแต่เธอทำไม่ได้สุดท้ายมันก็ดับลงครับไฟของโทรศัพท์มันดับลงใช่ไหมครับมันก็เหมือนความหวังที่ดับลงต่อหน้าต่อตาเธอเหมือนกัน เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันครับดูเหมือนความเจ็บปวดจะค่อยๆหายไปด้วยเธอเริ่มรู้สึกหมดแรงแล้วครับเธอเริ่มประคองสติตัวเองไม่ไหวแล้วธัญญาเริ่มเพ้อฝันครับเราก็รู้สึกว่าเธอเนี่ยได้ไปยืนอยู่ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ในวันที่แดดมันจ้าละ ตอนนั้นเธอเริ่มที่อยากจะยอมแพ้ครับอยากจะหลับแล้วก็จบความเจ็บปวดทุกอย่างลงแต่ก่อนที่เธอจะหลับไปพร้อมกับความฝันครับเธอได้ยินเสียงโหวกเวกโวยวายจากนอกรถและไม่ทันไรก็มีใบหน้าหนึ่งโผล่มาหาเธอที่หน้าต่าง แน่นอนครับตอนแรกเนี่ยธัญญาเธอคิดว่าคงเป็นภาพหลอนอีกแล้วครับเธอคงหลอนอีกแล้วแหละจนกระทั่งเธอได้ยินเสียงใครสักคนเนี่ยตะโกนปลุกเธอขึ้นมาและนั่นทำให้เธอรู้ว่า นี่ไม่ใช่ฝันนี่คือความจริงครับและเธอยังมีลมหายใจเธอยังไม่ตาย นอกจากนี้ครับทอมนะครับยังแอบฟ้องภรรยาด้วยนะครับหลังจากที่ภรรยาเล่าให้เขาฟังเนี่ยเขาก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยโดนมองเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยนะโดยเขาใช้เวลาในการโน้มน้าวตำรวจให้เชื่อว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำอะไรธัญญานานมากๆครับแล้วเชื่อไหมครับหลังจากที่ทางตำรวจเนี่ยเริ่มส่งคนค้นหาแบบจริงๆจังๆเนี่ยตำรวจใช้เวลาแค่20นาทีเท่านั้นนะครับในการหาเจอเธอจนเจอจากการแกะรอยสัญญาณโทรศัพท์มือถือ มันก็น่าเจ็บใจมากๆครับแทนที่ตำรวจเนี่ยจะเชื่อในทอมใช่ไหมครับแล้วออกตามหาเนี่ยใช้เวลาน้อยมากๆครับอาจจะเจอธัญญาในสภาพที่ดีกว่านี้เนาะธัญญาก็จะทรมานน้อยกว่านี้ หลังเหตุการณ์นี้ครับธัญญาก็ได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยครับเพื่อนๆต่อมาเธอก็ได้ออกหนังสือด้วยนะครับที่ชื่อว่า Missing Without a Trace ครับ 8 Days of Horror นี่คือชื่อหนังสือก็เป็นการบอกประสบการณ์เฉียดตายในครั้งนี้นะครับให้กับคนที่สนใจเนี่ยได้ไปซื้ออ่านถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถที่จะไปหาอ่านกันได้นะครับหนังสือเล่มนี้ก็อาจจะมีเนื้อหามากกว่าที่ผมนำมาเล่าให้ฟังเนาะ จากเรื่องราวนี้ครับเราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหวังที่เราไม่ควรจะยอมแพ้ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามใช่ไหมครับแบบธัญญาเองเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเธอเป็นคนที่อดทนมากๆนะเธอพยายามอย่างมากที่จะมีชีวิตรอดให้ได้โดยที่ไม่มีน้ำไม่มีอาหารถึง8วันนะครับเธอก็อดทนจนในที่สุดเนี่ยเธอก็กลับมาใช้ชีวิตกับคนที่เธอรักได้แต่สำหรับผมเนี่ย สิ่งสำคัญที่ได้จากเรื่องราวนี้มากที่สุดเลยนะมันคือการให้ความสำคัญกับคนที่เรารักครับจะเห็นได้ว่าทั้งธัญญาและก็ทอมเนี่ยมีความฝันร่วมกันใช่ไหมครับทั้งคู่อยากมีบ้านหลังใหญ่บ้านหลังใหม่ที่มันดีกว่าเดิมสะดวกสบายกว่าเดิมคือเรียกว่าพวกเขาทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำเพื่อเป้าหมายเดียวกันแต่มันมากเกินไปครับมันมากจนตัวเขาเองเนี่ยเริ่มรับไม่ไหวและสุดท้ายพวกเขาก็เหนื่อยจนกระทั่งธัญญาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันใช่ไหมครับ คือมันเศร้ามากนะครับชีวิตคู่ที่เราควรจะได้เห็นได้เจอกันเนี่ยแต่แบบปรากฏว่าหายไป2วันเนี่ยเพิ่งมาจะมาเอะใจเพราะว่ามัวแต่ไปโฟกัสกับงาน แต่สุดท้ายครับเมื่อธัญญาหายไปจริงๆเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับว่าทอมเนี่ยเขาก็รู้แล้วนะว่าสิ่งไหนที่มีความสำคัญสิ่งไหนที่มีความหมายกับชีวิตเขาจริงๆเงินในตอนนั้นมันไม่ได้สำคัญไปกว่าชีวิตของคนที่เขารักอีกแล้วครับเขาจะเอาเงินทองไปทำไมเขาจะเอาบ้านหลังใหญ่ไปทำไมถ้าเขาไม่ได้อยู่กับคนที่เขารักเขากล้าที่จะเอาเงินเก็บทั้งหมดครับมาเป็นเงินรางวัลนะครับในการแจกจ่ายให้กับคนที่สามารถ เจอตัวภรรยาหรือให้เบาะแสในการค้นหาตัวภรรยาของเขาได้เขาไม่กลัวการถูกสงสัยครับเขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อให้ตำรวจเนี่ยออกไปตามหาคนที่เขารักสักที เราถอดบทเรียนนะครับดีๆจากเรื่องนี้ได้เลยนะครับหากวันนี้เพื่อนๆยังคงทำงานอย่างหนักจนทำให้เราเนี่ยไม่ได้หันไปดูเลยครับว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีคนที่รักเราเนี่ยเขาอาจจะกำลังรอเวลาจากเราอยู่นะครับ ฟังคลิปนี้จบแล้วพี่แฮมอยากให้ทุกคนเนี่ยหันกลับไปมองรอบๆนะครับบางคนอาจจะได้เห็นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องหรือว่าคนรักถามตัวเองครับดูว่านานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้พูดคุยกับเขาครับไม่ได้ปรับสารทุกข์สุขดิบไม่ได้ถามถึงสุขภาพของเขาหรือไม่ได้ถามแม้แต่ว่าแต่ละวันเขาเหนื่อยไหมครั้งสุดท้ายที่ได้กอดกันคือเมื่อไหร่ครับบางคนอาจจะต้องอยู่คนเดียวครับอาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอาจจะต้องย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดเนาะอาจจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวหรือว่าคนที่เรารักลองคิดดูครับว่านานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้โทรกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือว่านานแค่ไหนแล้วที่เราหลงลืมที่จะโทรกลับไปหาคนที่เรารักหรือว่าเพื่อนที่ดีที่สุดของเราก็ได้นะครับคิดถึงตอนเด็กๆครับช่วงเวลาที่มีความสุขด้วยกันมา เราอยากได้มันกลับมาใช่ไหมครับตอนนั้นเราอยู่กับคนที่สำคัญพวกเขาก็ยังสำคัญสำหรับเราอยู่จริงใช่ไหมถ้าใช่อย่ารอช้าครับวันนี้ยังไม่สายครับเพื่อนๆรีบทำเลยครับกลับไปหาคนที่เรารักไปพูดคุยกับเขาไม่ได้เจอหน้ากันไม่เป็นไรครับไม่ได้กอดกันไม่เป็นไรโทรศัพท์ไปคุยถามสักนิดนึงเหนื่อยไหมสบายดีอยู่หรือเปล่าแค่นี้ผมเชื่อว่าคนที่เพื่อนๆรักก็จะชื่นใจมากๆผมเป็นกำลังใจทุกคนจริงๆครับแล้วก็ดีใจมากๆหากสิ่งที่ผมเล่าในวันนี้มันจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆเห็นความสำคัญของคนรอบข้างของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่แฮมเป็นกำลังใจให้จริงๆจบกันไปแล้วครับก็เป็นอีก หนึ่งความรู้สึกเนาะพี่แฮมเล่าไปก็ขนลุกไป วันนี้ก็อาจจะมีตะกุกตะกักบ้างเพราะว่าระหว่างที่อัดครับก็ฝนตกนะครับดังนั้นช่วงที่สายฝนสาดลงมาอย่างหนักเนี่ยพี่แฮมก็อาจจะต้องมีการหยุดเพื่อให้ทีมงานตัดต่อดังนั้นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดภาพและเสียงเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมสำหรับ File Not Found ครับยังออกอากาศทุกวันอังคารทางช่อง Mission to Pluto เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Spotify SoundCloud Podbean Apple Podcast ครับแล้วก็เรามีช่องแยกนะครับใน Apple Podcast กับ Spotify ด้วยตามไป follow กันได้นะครับแล้วก็แฟนเพจครับของ Mission to Pluto อย่าลืมนะครับเรามีกิจกรรมดีๆมากมายครับในนั้นแล้วก็มีคอนเทนต์ลงให้เพื่อนๆอ่านทุกวันเลยครับเข้าไปประดับความรู้กันนะครับมีทั้งสาระและก็ความบันเทิงอยู่ในเรื่องราวเดียวกันเลยสุดท้ายครับกับ Final File Family ครับในนั้นเรามี สมาชิกอยู่เกือบหมื่นแล้วนะครับก็เป็นครอบครัวเล็กๆที่อบอุ่นครับเรามีเรื่องมาแชร์ให้กันเรามีความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่ในนั้นยังไงพี่แฮมเข้าไปแทบจะทุกวันครับถ้าไม่ได้ยุ่งมากจริงๆเนี่ยพี่แฮมไม่ลืมแน่นอนกับกลุ่ม File Not Found Family นะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเป็นหนึ่งในครอบครัวเดียวกันก่อนจากกันไปครับดูแลสุขภาพตัวเองดีๆแล้วอย่าลืมเติมพลังนะครับกับดีน่ากาบ้านะครับมี2สูตรอย่างที่พี่แฮมว่าไปเดี๋ยวทีมงานแปะลิงก์สั่งออนไลน์ได้นะครับจะได้ไม่ต้องออกไปเสี่ยงข้างนอกเนาะ สำหรับตอนนี้จบกันไปถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้อยากให้พี่แฮมสลับมาบ้างแบบโหรู้สึกว่าเลือดสาดแบบโหดมากฆาตกรแบบตามล่าไล่ฆ่าคนแบบทุกตอนเลยสลับมาตอนแบบนี้บ้างถ้าอยากฟังกลิ่นอายของซีซั่น1บ้างก็แจ้งพี่แฮมได้เลยครับพี่แฮมยินดีนะครับที่จะสลับปรับเปลี่ยนอารมณ์นะครับก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขจากการฟังคลิปวันนี้ละกันสุดท้ายดูแลตัวเองดีๆแล้วเจอกันใหม่วันอังคารหน้าสำหรับวันนี้พี่แฮมขอตัวไปพักก่อนนะครับสวัสดีครับ พบกับเรื่องราวที่คุณอาจจะหาไม่เจอแต่เราเจอใน File Not Found Podcast Presented by สมองดีจำเก่งขึ้นได้อีกดื่มนมถั่วเหลืองดีน่ากาบ้า